สวัสดีครับ เรามาดูไก่แจ้ยามเช้าๆนะครับวันนี้ นะครับถ่ายเล่นๆถ่ายเพลินๆไปเรื่อย นะครับนะอันนี้ไก่แจ้ก็อยู่ในสวน นะครับไก่แจ้ก็อยู่ในสวนนกนะครับก็ เช้าๆนะครับ ให้อาหารนะครับ เขาก็จะกินข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสุกนะครับก็อาหารที่เรามีเหลือนะครับก็แบ่งเขานะครับ แบ่งเขา ก็มีอยู่ฝั่งนู้นนะครับพวกข้างล่างด้วยนะครับ ก็มี สามสิบกว่าตัว นะครับเลี้ยงเล่นๆเลี้ยงสวยงามนะครับเลี้ยงสวยงาม เลี้ยงสวยงามไว้ประดับในคอกไก่คอกนก นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นเทาสีเทาครับแล้วก็สี ขาวนะครับแล้วก็เบญจรงค์ แล้วก็ลายนะครับพ่อพันธุ์ตอนนี้มีอยู่ ประมาณเจ็ดแปดตัว นะครับอันนี้ อันนี้เป็นขาวล้วนนะครับชุดนี้น่าจะเป็นไก่ขากลางนะครับไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ขาสั้นนะครับเป็นไก่ขากลาง นะครับ ก็มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ นะสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ นะ นี่ นะครับสีทองนะครับ มีสีทอง นะครับถ้าขึ้นชื่อว่าสีทองแล้วนะครับ ก็ บารมีแต่ละคนนะครับก็ชอบมีเงินมีทองประมาณนี้ นะครับ นี่อีกตัวนะครับตัวผู้ นี่ทองอีกตัวนะครับสวยงามนะครับ ก็สวย นะครับ ตัวเมียจะเยอะกว่านะครับตัวเมียจะเยอะกว่า นี่นะครับเรามาดูฝั่งนี้นะครับสีเทา นะครับแล้วก็สีเบญจรงค์นะครับก็ไม่ไม่ไม่เบญจรงค์แท้หรอกนะครับก็เบญจรงค์แบบ ผสมบ้างนะครับแล้วก็มีสายจุกนะครับแล้วก็สีป่านะครับ นะแล้วก็ สีสีป่านะครับอันนี้อันนี้อันนี้ตัวเตี้ยขาสั้นเลยนะครับตัวนี้ขาสั้นเลย นะครับตัวนี้ขาสั้นนะครับ เอ่อผมชอบเลี้ยงนะครับผมชอบเลี้ยง ชอบเลี้ยงชอบดูนะครับ เพลินๆดีนะครับ นี่ไก่แจ้นะครับไก่แจ้ นะครับก็มันจะหากินบริเวณข้างล่างพื้น อ่ากรงนก นะครับ ก็นกจะทำเศษข้าวตกมันก็จะหาเก็บกินครับก็ ไม่เปลืองอาหารเท่าไหร่นะครับก็เลี้ยงได้นะครับสามสิบสี่สิบตัว นะครับไก่แจ้นะครับไก่แจ้บ้านเราไก่แจ้บ้านนอก นะครับ ไม่ได้เลี้ยงเป็นล็อกนะครับไม่ได้เลี้ยงเป็นอาชีพนะไก่แจ้นะครับเลี้ยงเพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับไก่แจ้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง นะครับไก่จะ มีตัวซึมตัวหงอยบ้างตัวเหงาบ้างนะครับก็ป้อนยาเอา นะครับหรือว่าหยอดยาในกระปุกเอา นะครับ ยาก็เป็นยาสามัญประจำบ้านยาสาอ่ายาที่เขาใช้กันทั่วไปนะครับ ก็ไบโอบีโอหรือไบโอนี่แหละ นะครับ อันนี้สีทองนะครับอันนี้อีกตัวหนึ่ง ครับ อันนี้ลายนะครับ สำหรับ คนที่ชื่นชอบไก่แจ้นะครับก็จะถ่ายให้ดูเพลินๆนะครับเห็นอะไรก็ถ่ายอันนั้นนะครับผมไป เที่ยวไปเล่นตรงไหนผมก็ถ่ายอัพให้ดูนะครับว่าอีสานมีแบบนั้นแบบนี้ นะครับ แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนกันชมนะครับอันนี้ตัวเจ้าเทานะครับเจ้าเทานี้น่าจะสวยมาก ครับสวยนะครับเทา สีเทานะครับ ดูกันนะครับ อันนี้สีทองนะครับตัวเมียสีขาวเยอะๆนะครับสีขาวเยอะๆ นี่ ตัวเมียเยอะตัวเมียนี่กำลังจะไข่เลย นะครับกำลังจะไข่กำลังสวยๆเลยนะครับ นะโอเคนะครับก็ ไว้เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าหรือวันต่อไปนะครับเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย